เนี่ยถามเรื่องของที่เลยแล้วกันนะได้ครับพี่หนุ่มกับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาสามเมืองและตอนนี้เป็นไงบ้างก็ผมว่าแต่แต่ละที่ที่ไปอะไรเงี้ยแฟนๆเขาก็ก็เต็มที่แล้วเขาก็มีความน่ารักในแบบของเขาอะไรเงี้ยผมว่าในในแต่ละเมืองที่เราไปแต่ที่เราไปอะไรเงี้ยคาแรคเตอร์ของสถานที่ที่จัดหรือว่าแฟนๆที่มาอะไรเงี้ยก็จะมีความแตกต่างไปอะไรเงี้ยคือทุกๆครั้งที่ ที่ผมไปอะไรเงี้ยมันถึงโชว์มันจะมีความเหมือนกับว่าคล้ายเดิมเกือบจะทั้งหมดมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยแต่ว่าความรู้สึกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันดีแล้วมันก็สนุกทุกครั้งแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยคเอาเพลงใหม่ไปลองครั้งแรกด้วยใช่ก็เอาเอาสวยงามเสมอไปไปเดบิวต์ที่ฮ่องกงมาก็ฝากหนังไปขายก็ดีนะครับผมว่าเหมือนกับว่าแฟนๆเขาก็ก็ได้ฟังมาก่อนแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ได้อาจจะได้ดูเทรลเลอร์หนังมาก่อนด้วยแล้วก็ มีให้ดูวันนั้นด้วยก็เลยเหมือนกับว่าคิดว่าเขาก็น่าจะอินแล้วก็ได้แอบขายหนังไปด้วยแฟนไทยแอบอิจฉาเลยนะแฟนไทยแอบอิจฉาเลยนะเดี๋ยววันนี้ร้องด้วยครับวันนี้ลร้องได้แล้ววันนี้ก็ร้องได้แล้วมาลองได้แล้วอย่างรอบล่าสุดครับรอบรอบที่สองมาเถอะคือคืออย่างรอบที่เป็นสเตเดียมอะไรเงี้ยก็จะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าคืทุกอย่างมันจะแบบเอเนจีมันจะหนักครับมันจะมันจะหนักมันจะสนุกมันจะแบบ โอ้โหเปลี่ยนร้ไปด้วยพลังงานอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าอย่างรอบแรกนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ตัวเราก็แบบตื่นเต้นมากไม่เคยทําโชว์สเกลนี้อะไรเงี้ยก็จะมีความตื่นเต้นมากพอมารอบที่2อะไรเงี้ยเป็นเป็นสเกลเซเรียเหมือนกันก็เราอาจจะมีความแบบประมาน้อยลงแต่พอขึ้นมาจริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแล้วก็จะมีช่วงท้ายที่เติมมาเป็นเหมือนกับว่าแอดเพลงสุดท้ายเข้ามาเป็นอังกงอ์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนแฟนเขาก็คิดว่าเอ๊ะเซตลิสของวีคที่แล้วมันจะจบตรงนี้<อ>แล้วก็เติมขึ้นมา หมือนช่วงเป็นสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงที่เหมือนว่าโอ้โหคนแบบสนุกที่สุดเอาที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่และรอบก็จะมีความแตกต่างแตกต่างครับแตกต่างอย่างอย่างรอบฮ่องกงล่าสุดก็จะมีเพลงสวยงามเสมอแล้วก็มีปรับนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับสลับเพลงนิดหน่อยแล้วก็ผมว่าที่ฮ่องกงเนี่ยแฟนๆเขาก็น่ารักอบอุ่นเพราะว่าเหมือนว่ามันเป็นสเกลที่ไม่ได้เป็นสเกลเซเียมเป็นสเกลหรือว่า เล็กลงเล็กลงมาดาวไซส์ลงมาอะไรเงี Idol, ้ยโอ้มันก็จะใกล้ชิดคนมากขึ้นได้เห็นหน้าคนมากขึ้นแรคเตอร์ของคนที่มาดูก็จะแตกต่างออกไปเลยคิดในสเตสเองสเตเดียมอ่ะการโห่คนคนเดียวเป็นศิลปินคนเดียวอยู่บมนเวทีแล้วโหคนเป็น3ามสี่หมื่นคนต่อหนึ่งครั้งเป็นไงบ้างก็จริงๆผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำมันเหมือนเดิมเลยนะหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะทําโชว์คนร้อยคนหรือว่าคนแบบหลายหมื่นคนอะไรเงี้ยเราก็เต็มที่เหมือนกันแต่หมายถึงว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของการ การส่งพลังงานมากกว่าที่เหมือนกับว่าเราจะต้องดูแลคนทั้งหมดนี้ส่งพลังงานดนเตนท์คนทั้งหมดนี้มันเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าคนเยอะแล้วเราจะต้องใช้พลังงานเยอะแต่เหมือนกับว่ายิ่งคนเยอะเรายิ่งได้รับพลังงานเยอะแล้วเหมือนกับว่าเราก็ย,ยิ่งสนุกแล้วเราก็ยิ่งเหมือนกับว่ามีแรงพิเศษกับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับ เซนยับเลยครับแต่เรายืนหนึ่งคนเดียวเลยนะยืนแกเจสไม่มีแขกรับเชิญไม่มีใครไปกับผมเลยผมไปคนเดียวเลยซึ่มันเหนื่อยไม่พิจิตเอาจริงถามจริงมันจะต้องทำงานสเกลใหญ่แล้วคนเดียวถึงคนเดียวไม่มีใครมาช่วยเบรกอะไรอย่างนี้ผมว่ามันก็อาจจะเป็นข้อโชคดีที่หมายถึงว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นโชว์ที่ที่เคยแสดงที่เทมโปไทยอะไรเงี้ยมันเลยบอกว่ามันจะมีมันจะมีพาร์ทหนึ่งที่มันอยู่ตัวอยู่แล้วกับอีกพาร์ทหนึ่งที่เราทำเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าความเหนื่อยมันคือไอ้ความนอนสต็อปนี่แหละ หรือว่าพอพออยู่ที่นี่เรายังแบบมีสลับให้คนนี้ขึ้นมาสลับให้คนนั้นขึ้นมาแล้วเราก็เหมือนกับว่าไปพักได้สัก2อสนาทีอะไรเงี้ยแต่อันนี้เหมือนกับมันไม่มีช่วงแบบเดทแอร์ได้เลยเราก็ต้องรีบออกมารีบออกมาแล้วก็ต้องคุยต้องหลีดอะไรด้วยอะไรเงี้ยทั้งต่อไปทั้งต่อไปจริงจริงต้อกมีเรื่อที่จะต้องไปสำหรับเฟสนี้เหลือมาเกาครับมาเกลสุดท้ายครับเแล้วเขาคนตับตามมองกันนะก็ ก็จริงๆก็ยังยังต้องบอกว่าเป็นเป็นโชว์โครงสร้างเดิมโครงสร้างเดิมแต่หมายถึงว่าถ้าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยสเกลไหนบ้างสเกล e ไหเป็นสเกลอ่าเป็น h a ล l ปิดครับเป็น h a ล l ป,ป,ป,ปิดสเกลก็ประมาณ1 0,000หมืครับโอ้ก็ไม่น้อ <c oughs> ก็พอได้ก็ได้หนึ่งนี่คือสเกลนะคนมาเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่เวลาเห็นเขาร้องเพลงใครได้พิ้งค์เป็นไงบ้าง แบบรอ้ผมดีใจนะผมดีใจเพราะว่าแบบเวลาผมเล่นเพลงเงี้ยผมจะคอยถอดเอียร์แล้วคอยเช็คเสียงคนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ยแล้ดีใจที่เหมือนแบว่าเขาเขาเป็นแฟนเพลงเราจริงๆเขาเป็นคนที่เหมือนเขาเสพงานของเราจริงจอะไรเงี้ยเพราะเหมือนบว่าเราเรารู้ว่าโอ้โหการที่แบบการที่เราจะต้องเราจะการที่เราจะสามารถจําเนื้อเพลงทั้งเพลงได้แล้วมันไม่ใช่ภาษาของเราเนี้ยมันเรื่องยากนะเหมายถึงว่าเรื่องยากถ้าถ้าเราไม่ได้ฟังมันจนมันแบบ โอ้โหจำมันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจน่าประทับใจมากกลายเป็นซอฟสพาวเพลงไทยไปแล้วนะโอ้ขอบคุณครับเราจริงๆมันมีความคาดใจแรกนะกับคำว่าซอสคาเวอร์แล้วเพลงไทยอะไรจริงๆไม่ไม่มีเลยครับไม่มีเลยจริงๆอ่ะผมต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆมันคืออ่าแปรรักตอนนั้นน่ะก็คือมันก็ไม่มีจริงๆอ่ะหมายถึงว่าไอ้ความความเป็นการที่เราสอดแทรกวัฒนธรรมจีนอะไรเงี้ยมันเป็นวัฒนธรรมของ ของภูเก็ตจริงๆอยู่แล้วในวันนั้นเงี้ยครับที่ที่เขาก็มีวัฒนธรรมนี้เป็นเป็นคนชาวคนภูเก็ตเชื้อสายจีนอยู่แล้วแล้วเหมือนมันก็เลยมีดีเทลอะไรพวกนี้ออกมาแต่เหมือนว่ามันก็ดันพาเราไปไกลกว่าที่เราคิดมากลจากนั้นมันก็เลยเหมือนว่าต่อเนื่องมาเรื่อยๆคนะุณรู้สึกอย่างไรครับตรงนี้บ้างบอกว่ามันไกลจริงๆเลยผู้ดีใจนะดีใจผมว่ามันมีมันมีรหลายอย่างที่เราไม่ใช่แค่ต่า <ๆ S 2> <อ>งประเทศนะแต่เหมือนว่าในประเทศด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคย ไม่เคยคิดว่ามันมันมันจะมีภาพแบบนี้เลยเงี้ยเราจะมีความคาดหวังในระดับหนึ่งแต่เหมือนว่าไม่เคยคิดว่ามันจะใหญ่แล้วมันจะกว้างแล้วมันจะพาเราไปไกลขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ดีใจที่เหมือนว่าเราก็ได,ได้ได้สร้างอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยได้สร้างคุณค่ากับกับงานจากประเทศไทยสร้างคุณค่าให้กับความรู้สึกของคนสร้างอะไรหลายอย่างเป็นแรงบรันดาลใจอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบเราเองก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็ดีใจแล้วก็เหมือนว่าเราก็มันเหมือนเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าอะไรเงี้ย อาราซุอาจจะสอนนะแฝกสอนเนี่ยเห็นไหมมันมาเรื่อยๆเลยล่ะหลั่นมากคือจริงๆทางทางทางธรรมศาสตร์เขาก็มีติดต่อมาอะไรเงี้ยขอจะมาขอขออนุญาตเหมือนกับว่าเอารูปไปแฝกสอนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ผมเราก็ดีใจนะเราก็ดีใจเพราะเหมือนจริงๆวันวันเมื่อวานก็จะไปแต่ว่าพอดีผมผมบินลงมาไม่ทันผมกลับมาจากฮ่องกงอะไรเงี้ยแบบกลับไปดูไม่ทันพอได้เห็นรูปแล้วเป็นไงคะ มันก็แบบมันก็เพิ่มปีมใจนะครับหรือว่ามันเป็นเหมือนแบบเราเป็นตัวแทนของของสถาบันหนึ่งซึ่งก็เป็นสถาบันที่เอาจริงก็ให้อะไรกับเราหลายๆอย่างในในเชิงของการเป็นคนแล้วก็ในเชิงของการเป็นเป็นนักศึกษาคนหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าเหมือนว่าการที่ผมได้จบธรรมศาสตร์มันก็ก็ให้อะไรกับผมหลายอย่างทั้งในเรื่องของการศึกษาเรื่องของความรู้แล้วเหมือนว่าเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็สังคมเพื่อนๆด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เราก็ด ok ีใจที่ท right. ี่ในในในวันหนึ่งที่เขาต้องการที่จะหาสัญลักษณ์หรือตัวแทนของมหาวิทยาลัยเขาก็ถึงนึกของเราเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจดีใจที่ได้ทาอะไรให้กับมหาลัยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของมหาลัยครับมันมันมันเป็นแรงกดดันไหมทิ่มนาครับอะไรนะฮะเป็นแรงกดดันไหมกาไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะต่ว่าหมายถึงว่าเราก็เราก็ทาทุกอย่างตามตามแผนแล้วก็แล้วก็มุมมองแผนที่เราวางไว้แต่หมายถึงว่าผมว่า มันไม่ผมว่ามันไม่ได้เป็นแรงกดดันผมว่ามันเป็นเหมือนกําลังใจที่ทําให้เราเดินทางไปสู่พวกไอ้ความท้าทายเหล่านี้ที่เราตั้งใจจะไปมากกว่าอะไรเงี้ยว่าเราเราเห็นคุณค่าแล้วเราเรามีพลังเหล่านี้ที่จะคอยดันหลังให้เราแบบผ่านด่านแต่ละด่านที่เราแบบฝันใหญ่ฝันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครบจะแบบลองชาเลนต์ตัวเองไปว่าเผื่อมันจะได้ห้าร้อยล้านเลยภาพยนตร์ภาพยนตร์เหรอเผื่อมันจะเราจะได้แบบติดทำเนียบไปเ้ยโอ้ผมว่าคนคนมาดูแล้วผมว่าหมายนเงว่า จริงๆแล้วอ่ะจริงๆเรื่องตัวเลขอ่ะผมไม่ได้คิดเลยนะเพราะมันไม่เกี่ยวกับผมเลยใช่แล้วก็แล้วก็หมายถึงว่าเอาแต่ว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นตัวแทนของของความรู้สึกว่าคนรักหนังเรื่องนี้แล้วก็ให้คุณค่ากับหนังเรื่องนี้มากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่าพอพอเราทํางานเรื่องนี้จบแล้วจริงๆหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นระหว่างฮาอะไรเงี้ยสิ่งที่เรารู้สึกแลวเราสัมพันธ์ได้จริงๆคือหมายถึงว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่มันมันให้คุณค่ากับตัวเราอ่ะ มแต่ว่าตัวเราเองได้ลงไปทํางานตัวเราเองได้ดูมันแล้วด้วยได้อยู่กับประเด็นประเด็นนี้อยู่กับหนังเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่าพอในวันที่เราทํางานเรื่องนี้ปุ๊บเราเราดีใจแล้วเราภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์หลานมาอะไรเงี้ยมันเลยทําให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะให้คนได้มาดูหนังเรื่องนี้เพราะว่าเขาอาจจะได้กลับไปทบทวนหรือกลับไปคิดหรือว่าได้เห็นแง่มุมอะไรที่เราอาจจะเคย ละเลยไปหรือว่าอาจจะเห็นอยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ใส่ใจมันมากพอแล้วหมายถึงว่าเราอาจจะมาเสียดายที่หลังเสียดายโอกาสอะไรบางอย่างที่มันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วเราไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าหลังจากที่ผมจบงานเรื่องนี้ผมก็กลับไปทบทวนกับตัวเองหลายอย่างในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการให้ความสําคัญในเรื่องของมุมมองของคนในครอบครัวอะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจแต่และบทบาทของสมาชิกครอบครัวมากขึ้นแล้วก็ทําให้เรา เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผมว่ามันคงจะสวยงามถ้าเหมือนว่าทุกคนที่มาดูแล้วก็เหมือนกับว่าได้อะไรกลับไปแบบนี้แล้วก็ทําให้เหมือนกับว่าเรากลับไปดูแลคนใกล้ตัวเราอย่างดีขึ้นอะไรอย่างนงี้มั้งครับอย่างอย่างเรื่องงานตอนนี้คือมีทัวต่างระเทออย่างเดียวเลยก็เดี๋ยวจะมีมะกาอาทิตย์นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงช่วงสงการก็ ก็จะมีบ้างจุบจิบจุบชิบอะไรอย่างเงี้ยครับไอ้ที่บ้านเราที่บ้านเราจะมีให้ให้ดูม้องไปโชว์เหรอฮะใช่โชว์ที่บ้านเราต้องรอติดตามฮะแต่ว่าก็ก็แล้วผมรักแฟนทุกทุกที่นะแต่ว่าแฟนๆในในที่นี่เราก็เราก็ไม่ละเลยครับเรบอกเท่นี้แต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามว่ามีอะไรคิดว่าไม่นานไม่นานไม่นาน ทำงานเนื่ยขนาดนี้มีเวลาดูแลตัวเองตัวเองอะไรยังไในะฮะผมก็ทานอาหารเสริมบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็อ๋อใช่ถูกถูกถูกครับแล้วก็แล้วก็ผมว่ามันจะเป็นช่วงช่วงมากกว่ามันจะมีช่วงที่มันแบบติดติดกันหลายหลายวันแล้วก็จะมีช่วงที่เหมือนว่าได้เบรกอย่างวันนี้ผมก็ตื่นไม่ได้เช้ามากอะไรเงี้ยไปออกกาลังกายแล้วก็มาที่นี่นะอย่างจริงจริงใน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 เรื่องนี้แราก็แบบลดน้ำหนักไมอะไรอย่างนี้อะไรทุกคนบอกว่าน้หนักขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวลมจะ มีก็จริงๆก็ดีนะผมก็เป็นช่วงที่ผมได้ลดน้ำหนักเลยนะจริงช่วงก่อนถ่ายผมก็ค่อนข้างแบบได้ที่อยู่เหมือนกันเลยเงี้ยก็ผมว่าถ้าถ้าเรารู้ตัวเร็วอ่ะแล้วก็เหมือนถว่าเรามีเวลาเตรียมตัวมีเวลาจัดการวางแผนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าเราก็เหมือนว่ามีมีนักโฆชณาคอยปรึกษาอะไรเงี้ยแต่เหมือนว่าก็ก็มีพี่ๆรอบๆด้วยอะไรเงี้ยพี่ๆที่บริษัทพี่ๆของกองภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็คอยดูเรื่องความปลอดภัยของเราอยู่แล้ว สบายใจได้สบายใจได้ครับสบายใจได้แข็งแรงครับตอนนี้แข็งแรงรเออ,เอ,อ,อเคโอคโ